สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็งชาแนลค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายหน่อยจะพาเพื่อนๆมาทำก๊วยจั๊บญวนกินกันวันนี้อากาศเริ่มหนาวละ เราต้องหาอะไรร้อนๆกินเนาะ ก่อนอื่นก็จะให้ดูวัตถุดิบก็จะมีเลือดไก่ แล้วก็เส้น ก๋วยจั๊บญวน ถ้าเป็นภาษา อุบลเขาก็จะเรียกว่า เส้นข้าวเปียก ก็จะมี หอมแดง หอมแดงเราก็จะไป เจียวให้มันหอมๆก่อน แล้วก็ หมูบด ทำไม่เยอะค่ะ กินคนเดียวอร่อยคนเดียว แล้วก็จะมีพวก ขึ้นฉ่ายต้นหอมเนี่ยค่ะ กระเทียมเจียว เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะคะ ก่อนอื่นต้องหั่นหอมก่อน หั่นหอมแดงแล้วก็ไป เจียวให้หอมๆแล้วก็ต้มน้ำซุป ทำง่ายๆค่ะทำไม่ยาก บางยี่ห้อเขาก็จะมีหอมเจียวมาให้เรา ที่สำคัญนะคะ ทำ ก๋วยจั๊บญวนเนี่ย สำคัญมากเลยคือต้องมีหอมเจียวไม่ใช่กระเทียมเจียวนะคะหอมแดงหอมแขกก็ได้ เราต้องไปเจียว เพราะกลิ่นของก๋วยจั๊บญวนเนี่ยจะไม่เหมือนกลิ่นก๋วยเตี๋ยว จะแตกต่างคือเราใส่หอมเจียว หอมแดงเนี่ย อากาศเริ่มเย็นละ ต้องหากินอะไรร้อนๆรองท้องเช้าๆเนาะ เช้าๆเนี่ย ใส่ประมาณเนี้ย โอ้ยแสบตาอีกละ วันนี้ยายหน่อยเลือกเป็นเส้น ก๋วย เส้นก๋วยจั๊บยวนเอาเส้นใหญ่ๆ จริงๆดั้งเดิมของเขาเนี่ยเขาจะ เส้นใหญ่มากเลยนะ เนี่ยค่ะ โอ้ยน้ำตาไหลละ เดี๋ยวค่ะ ตอนนี้ก็จะขั้นตอนเจียวหอมแดงละ น้ำตาไหลน้ำตาเล็ดอันนี้ค่ะหอมแดง อันนี้ก็คือหมูบดที่เราหมักไว้ ก็เลือดไก่แล้วก็ ต้นหอมค่ะขึ้นช่ายค่ะ เราก็จะค่อยๆใช้ไฟ แรงก่อนแล้วก็มาไฟอ่อน กลิ่นเริ่มมาแล้วทุกคน เนี่ยนี้เราก็จะผ่อนไฟ สักพักหนึ่งให้เหลืองๆแล้วเราก็ เอาขึ้นมา ให้สะเด็ดน้ำก่อนนี่ค่ะเราก็ตักขึ้นมา พักไว้ จากนั้นเราก็ต้มน้ำ นี่ค่ะตั้ง น้ำซุป รอเดือดนะเดี๋ยวเราค่อยเอาเครื่องลง พอน้ำร้อนเราก็เอาเส้นลงไปเลยค่ะ เมื่อกี้ยายหน่อยเอาลงไปสักพักหนึ่งละ มันก็จะฟูขึ้นมาเงี้ยค่ะเส้นก็จะ อืดขึ้นมาเงี้ย แต่เส้นนี้จะเหนียวนุ่ม บางคนก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปหน่อยเพื่อน้ำจะได้ข้นๆ นี่ค่ะ นี่ประมาณครึ่งกิโลเนาะไม่ถึงโล นี่ค่ะ รอให้เดือดนะเดี๋ยวเครื่องปรุงก็จะลงตามไปทีนี้ อันนี้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยละ นี่ค่ะ หัวหอมเจียว เลือดไก่ หมูสับที่เราหมักไว้ หม้อเริ่มเดือดละ เดือดเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเราจะเลือดไก่ลงไปเลยค่ะ เลือดไก่ลงไปเลย แต่เลือดไก่นี้ก็สุกละ ทีนี้เราก็จะตามด้วยหมูสับ หมูสับลงไปทีละ นี่ค่ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวมันก็จะฟูขึ้นมา ตอนนี้ก็เริ่มเดือดอีกทีแล้ว คือหมูสับเราก็ใส่ลงไปแล้วค่ะ ทั้งเลือดไก่ทั้งหมูสับ น่าจะสุกแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็หอมเจียวลงไปเลยค่ะ หอมเจียวลงไปเลย แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายต้นหอมลงไปเลย ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ความหอมความอร่อยเริ่มมาแล้วจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตอนกินนะคะ เบิ่งเด้อพี่น้อง บาดนี้สิซิมให้เบิ่งนะบาดนี้ ชิมแต่น้ำมันก่อนเนาะ มันร้อนมากเลย หอมหอม รสชาติ จืดไปนิดนึง ใส่น้ำปลาลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงด้วย เวลาเรากินเราก็จะปรุงด้วยน้ำส้ม พริกป่น เดี๋ยวเราไปดูตอนกินเลยนะคะ มาค่ะพี่น้อง สิตักกันได้บาดนี้ เส้นเหนียวนุ่มดีขนาดเลย ยังให้เบิ่ง เบิ่งไกลๆ ใส่น้ำตาลลงไป อันนี้คือน้ำส้มค่ะ ใส่บ่หลาย พริกป่น ช่วงนี้กินเผ็ดน้อยลง เพราะว่ากระเพาะไม่ค่อยจะดี จั่งใดล่ะสิยืนกินแนวนี้บ่ นี่ค่ะ ยืนใส่แล้วเนาะ นั่งกินมันบ่คัก เส้นมันจะนุ่ม อื้อหือ สมัยก่อนที่บ้านเขาทำขายเนาะ ถ้วยใหญ่ๆ ประมาณเนี้ย ถ้วยละ 50 ตังค์ พอทำเสร็จแล้วยายหน่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันเย็นๆหน่อย ไม่งั้นมันจะซดไม่ได้เลยแหละ มันจะร้อน ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้สะดวกยืนกิน <laughs> อร่อย เหลือแต่น้ำละ ในกรุงเทพไม่ค่อยมีใครทำขายหรอกค่ะ เราต้องซื้อมาทำกินเอง ไปละ ไปละ คำสุดท้ายมีแฟนหล่อ นุ่ม เหลือเนี่ยเราเอาเข้าตู้เย็นไว้ได้ ทำเป็นถุงๆใส่ตู้เย็น ทีนี้เราก็มาอุ่น ปิดไว้ก่อน กินคนเดียว อร่อยคนเดียว ไปละ ไปละ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ